สวัสดีครับ วันนี้จะมาสาธิตวิธีการประกอบ BT หนึ่งสองสอง หรือ หนึ่งศูนย์สอง นะครับ ก่อนอื่นนะครับ ต้องเตรียมคือ ใส่พลุกพลาสติกนะครับ ก็คือตัวนี้เอาให้เอาให้มันชี้ทางเดียวกันกับรูนะครับ แล้วก็มีใส่เดือยนะครับ ใส่เดือยก็ เช่นกัน อย่าให้ใส่ ใส่คนละรูกับตัวนี้นะครับ ถ้าใส่รูเดียวกันจะมีปัญหา สองฝั่งเลยนะครับ ทำเหมือนกัน ย้ำนะครับ สำคัญนะครับ ว่ารูตรงนี้ห้ามใส่เดือยนะครับ อันนี้สำหรับน็อต แล้วก็จุดอื่นนะครับ ที่ต้องเตรียมก็คือการยิงราง นะครับ เข้ากับแผ่นคีย์บอร์ดนะครับ ก็จะยิงน็อตสามจุดนี้ หนึ่ง สอง สาม สองฝั่งเลยครับ เอ่อ แนะนำนะครับว่าให้ยิงตามนี้เลยนะครับ ไม่งั้นมันอาจจะมีปัญหานะครับได้ เพราะว่าน็อตหัวน็อตมันจะชนกับ ทางรางฝั่งนี้นะครับ นี่นะครับก็จะเป็นแผ่นข้างแล้วก็หน้าท็อป เราจะยึดกันนะครับ นี่นะครับน็อต ข้างหนึ่งก็เหมือนกันนะครับ ควรจะทิ่มน็อตเข้าไปก่อนนะครับ แล้วให้ฟีลให้มันรู้สึกเหมือนว่ามันเข้ารูนะครับ แล้วเราค่อยยิง หรือค่อยไขเข้าไปนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวอาจจะไม้แตกได้ครับ จากนั้นนะครับก็ขั้นตอน เตรียม รางนะครับสำหรับยิง คีย์บอร์ดถาดคีย์บอร์ด อ๋อ เสริมความแข็งแรงก่อนนะครับสำหรับโต๊ะ
ตัวนี้นะ ไม่ใช่ยอง
น็อตสั้นนะครับน็อตสั้น
สั้น สั้น
จุดนี้คือน็อตยาวจุดนี้คือน็อตสั้นสำหรับยิงฉากนะครับ ควรจะยิงน็อตตาม นี้เลยนะครับไม่งั้นมันจะมีปัญหานะครับ สามจุดนะครับ สองฝั่งเลย นี่นะครับ ก็จะเสร็จสิ้น BT หนึ่งสองสอง หรือ หนึ่งศูนย์สอง นะครับ ขอบคุณครับ